ยรรยงค์เสลานนท์ อดีตนักร้องดังแห่งวงดนตรีสุนทราภรณ์ตัวอย่างผลงานสร้างชื่อของยรรยงค์เสลานนท์ก็เช่นเพลงคู่ทาส
โอ้ครวญคำข้ามฟ้าลอยมาแด่เธอ น้ำคำวอนคลั่งเพ้อละเมอจากใจ
ซับสวง
ล้นแดนท่วมดิน มีทรัพย์สินเนืองนองเอาทรัพย์แสนมากอง
คอยลมยอดปรารถนาฝากน้ำใจพลิ้วลมวอนแก้วตาไม่รักไม่รู้กำรักเป็นต้นยรรยงค์เสลานนท์ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บิดาชื่อยงยุทธเสลานนท์มารดาคือสิริคุ้มอยู่ซึ่งเป็นดาราละครวิทยุชื่อดังยรรยงค์เสลานนท์เป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสองคนเขาเกิดที่บ้านย่านสี่แยกคอกวัวแต่ไปเติบโตแถวโรงเลี้ยงเด็กเขาเริ่มเข้าเรียนในโรงเรียนเทศบาลวัดดิสานุการามเล่ากันว่าช่วงที่อยู่ในวัยเรียนนี้เขาสวมวิญญาณเด็กอิสระไม่ค่อยกลับบ้านสัญจรร่อนเร่ไปตามประสาเขามักเอาเวลาเรียนไปสมัครทำงานเป็นเด็กเคาะสีพ่นรถตามอู่รถยนต์และเที่ยวเตร่เกเรเกตุงบ้างตามวัยจึงทำให้เรียนจบช้ากว่าปกติจบจากโรงเรียนแรกก็ไปต่อที่โรงเรียนแม้นศรีพิทยาก่อนจะสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศช่วงวัยรุ่นวัยคะนองนี้ยรรยงค์จัดว่าเป็นหนุ่มน้อยที่โชกโชนความห่ามไม่น้อยในนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เขียนเล่าไว้ว่าระหว่างที่ยรรยงค์เรียนอยู่เขามักมีเรื่องมีราวกับนักเรียนต่างโรงเรียนอยู่เสมอเพราะช่วงนั้นวัยเขายังเยาว์และเชื่อว่าวิธีแบบนั้นเป็นสิ่งที่ใช่คือวัดความเก่งกล้าด้วยการชกต่อยว่างั้นเถอะเมื่อถูกตำหนิเขาก็เตลิดเปิดเปิงไปตามเรื่องเขาเคยเข้าทำงานเป็นคนวางท่อประปาจนครั้งหนึ่งเคยได้รับบาดเจ็บจากการแบกท่อในตอนที่ต้องไปวางท่อในคุกลาดยาวในสมัยที่เริ่มสร้างขณะที่แบกแบกท่ออยู่นั้นก็มีคนวิ่งราวและวิ่งมาทางเขาจึงเกิดอุบัติเหตุจนเขาเจ็บตัวแม้ชีวิตช่วงวัยรุ่นของยรรยงค์เสลานนท์จะค่อนไปทางเกเรไม่ถูกระเบียบอยู่สักหน่อยแต่เขาเกิดมามีพรสวรรค์ทางการใช้เสียงเหมือนสืบทอดด้านนี้มาจากแม่เขาจึงชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจพอเริ่มฟังเพลงเป็นเขาก็ชื่นชอบนักร้องไอดอลในยุคนั้นอย่างสุเทพวงศ์คำแหงชรินทร์นันทนาครและนฤตย์อารีส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมเขาด้านร้องเพลงก็คือเขามีโอกาสได้ตามคุณแม่สิริคุ้มอยู่ผู้เป็นนักร้องนักแสดงละครวิทยุชื่อดังไปตามสถานีวิทยุอยู่บ่อยๆจึงได้เห็นบรรยากาศและซึมซับด้านเสียงเพลงยามว่างไม่ได้ไปไหนเขาก็ร้องเพลงได้ทั้งวันจนกว่าจะเสียงแหบแห้งกันเลยทีเดียวเขาชอบร้องเพลงคลอตามแผ่นเสียงไม่ว่าจะเป็นเพลงรักคุณเข้าแล้วเกิดมาพึ่งกันจุมพิษนวลปรางสบายแพรและเพลงผู้แพ้เป็นต้น
ตอนสมัยเล็กๆนี่ก็ได้รางวัลจากอาชีพว่าไปร้องให้เขาตามบ้านที่เขามีงานจัดวันเกิดบ้างขึ้นบ้านใหม่บ้างอะไรเนี่ยฮะไปร้องเพลงให้เขาไปร้องร้องไม่ได้คิดตังค์นะฮะเพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าไปร้องให้เขาฟรีๆแล้วก็ได้แลกกินกินอาหารกินอะไรกับเขา
เมื่อใครๆได้ยินน้ำเสียงของยรรยงค์ต่างก็ชมเปาะว่าเขาร้องเพลงเพราะและเชียร์ให้เขาเอาดีด้านร้องเพลงซึ่งเขาก็เห็นด้วยและหมายมั่นอยู่ในใจว่าเรื่องร้องเพลงนี่แหละเป็นหนทางเดียวที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยรรยงค์ เสลานนท์จึงไปสมัครเข้าสอบรับราชการแผนกบันเทิงกรมประชาสัมพันธ์
ก่อนที่จะสมัครนะฮะมาเล่าให้แม่ฟังบอกว่าเออแม่ผมอยากจะร้องเพลงเนี่ยจะไปสมัครกับทางวงกรมประชาสัมพันธ์เขาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าชื่อวงสุนทราภรณ์นะฮะแม่ก็บอกว่าเออแม่รู้จักคุณวินัยจุลบุษปะกับคุณครูเอื้อสุนทรสนานนะไม่ค่อยสนิทนักเพียงแต่รู้จักเคยพูดคุยกันผิวเผินนะแต่กับพี่วินัยนี่ก็เคยร้องเพลงด้วยกันนะสนิทกันพอควรนะฮะแต่กับครูเอื้อนี่ก็เคยยกมือไหว้แกแต่ว่าก็คุยกันเล็กน้อยอะไรไม่ค่อยสนิทนักก็เลยเขียนหนังสือฝากมาบอกให้เจอคุณวินัยก็ให้ยื่นให้หรือคุณครูเอื้อให้ยื่นให้นะฮะมันว่าจะสะดวกขึ้นในการที่ว่าจะสอบเข้ามานะฮะ
เขาจึงคิดในใจว่าจะไปพบคุณวินัยจุลบุษปะซึ่งคุ้นเคยกับคุณแม่ให้ช่วยพาไปพบครูเอื้อ
ก็เผอิญไม่เจอพี่วินัยมาเจอครูเอื้อเจอครูเอื้อก็ไม่รู้ว่าเป็นครูเอื้อนะก็เลยถามไปใครเขาบอกเอ้ครูเอื้ออยู่ตรงไหนแล้วครูเอื้ออยู่ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดินขึ้นมาชั้นสองมาเจอครูเอื้อพอดีนะแล้วก็ถามบอกว่าขอโทษครับรู้จักครูเอื้อไหมเนี่ยบอกฉันนี่แหละเอื้อฉันนี่แหละเอื้อมีอะไรเลยบอกคือว่าแม่ผมฝากฝังมาบอกให้ผม ถ้าจะสมัครร้องเนี่ยต้องมาเจอกับพี่วินัยหรือครูเอื้อนะเพราะว่าสองคนเนี่ยพอที่จะพูดฝากฝังให้ได้อะไรครูเอื้อบอกว่าแล้วเราจะยังไงบอกว่าช่วยเซ็นรับรองหน่อยครับเพื่อผมจะสอบเข้าที่เนี่ยเข้าที่กรมประชาสัมพันธ์ครูเอื้อก็เซ็นให้ใจใจดีนะทั้งที่ว่าคุยกันไม่กี่คำแต่ก็เซ็นให้เลย
แต่การสอบคัดเลือกครั้งนั้นรับเพียงสามคนและผลปรากฏว่ายรรยงค์ เสลานนท์ไม่ผ่านการสอบบรรจุอย่างไรก็ดีครูเอื้อสุนทรสนานเห็นว่ายรรยงค์มีแววจึงรับเขาไว้ในโครงการดาวรุ่งพรุ่งนี้รุ่นเดียวกับมาริสาอมาตยกุลและอ้อยอัชราฝึกฝนร้องเพลงอยู่ไม่กี่เดือนยรรยงค์ เสลานนท์ก็มีโอกาสโชว์ความสามารถร้องเพลงทางวิทยุเป็นครั้งแรกในเพลงม่านมงคลคิดถึงและเพลงตราบสิ้นลมซึ่งเป็นเพลงอัดแผ่นโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เพลงเหล่านี้กลายเป็นเพลงประจำตัวเขาในชีวิตการร้องเพลงช่วงแรกๆและเมื่อฝึกฝนต่อเนื่องได้ปีเศษเขาก็ได้ออกร้องเพลงหน้าเวทีในงานบอลและมีโอกาสติดตามวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมโดยนำเพลงลาวดวงเดือนร้องออกทีวีจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสาม ยรรยงค์ เสลานนท์สามารถสอบบรรจุรับราชการประจำแผนกดนตรีสากลกรมประชาสัมพันธ์ได้ครูเอื้อสุนทรสนานจึงมอบเพลงฝากน้ำใจให้เขาร้องอัดแผ่นเป็นเพลงแรกในฐานะนักร้องดาวรุ่งสุนทราภรณ์
อยู่มาสักสามปีได้สามปีขึ้นไปนะครูเอื้อถึงให้อัดชื่อเพลงฝากน้ำใจที่ห้องกมลสุโกศลอยู่มาแล้วสามปีนะฮะที่ครูเอื้อให้อัดเพราะว่าดูว่า มันเป็นเพลงที่ว่ากลางๆที่ไม่ได้มีรักใคร่อะไรนะเป็นเพลงที่พรรณนาว่าฝากความคิดถึงใครคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เคยผ่านในชีวิตมาอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นนะเห็นว่าสมัยที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะคือผมเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรกับใครคุยกันน้อยขี้อาย
เมื่อมีเพลงฝากน้ำใจเป็นเพลงแรกนำร่องแล้ว ยรรยงค์เสลานนท์ก็มีเพลงบันทึกเสียงตามออกมาอีกหลายเพลงเช่นเพลงกำรักเงาไม่รักไม่รู้คอยลมร้อนนี้พี่ยังหนาวใบไม้ร่วงราตรีประดับดาวยอดปรารถนาเกาะลอยคิดถึงยากยิ่งสิ่งเดียวชีวิตกับสังคมนิมิตสวรรค์เป็นต้นนับว่าเขาเป็นนักร้องดาวรุ่งพรุ่งนี้ที่มีผลงานบันทึกเสียงมากที่สุดโดยเพลงที่โด่งดังสร้างชื่อเสียงสุดๆให้ยรรยงค์เสลานนท์ก็คือเพลงคู่ทาสและเพลงซับสวงรวมไปถึงเพลงกลิ่นราตรีของมันธนาโมรากุลที่ยรรยงค์เสลานนท์นำมาร้องอัดแผ่นเสียงใหม่ก็ได้รับความนิยมมากเช่นกันเพลงที่เขาประทับใจและภูมิใจมากที่สุดก็คือเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดโดยมีวงสุนทราภรณ์บรรเลงและครูเอื้อสุนทรสนานก็ได้มอบหมายให้ยรรยงค์เสลานนท์เป็นผู้ขับร้องบันทึกแผ่นเสียงการได้รับคัดเลือกจากครูเอื้อสุนทรสนานให้เป็นผู้บันทึกเสียงบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดเป็นเครื่องการันตีได้ดีถึงความสามารถและน้ำเสียงอันไพเราะมีเอกลักษณ์ของยรรยงค์เสลานนท์ได้เป็นอย่างดีปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครูเอื้อสุนทรสนานได้ตั้งโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีจึงได้ชักชวนยรรยงค์เสลานนท์ไปร่วมฝึกสอนขับร้องอยู่ที่โรงเรียนด้วยและยรรยงค์ก็ยังได้รับความไว้ใจจากครูเอื้อให้อัดแผ่นร้องเพลงประจำของมหาวิทยาลัยรามคำแหงคือเพลงรามแห่งความหลังและเพลงดาวรามรวมถึงได้อัดเพลงคืนสู่เหย้าคู่กับบรรจงจิตพัฒนาสรรค์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียนร้องเพลงกับยรรยงค์เสลานนท์ซึ่งต่อมาเพลงคืนสู่เหย้ากลายเป็นเพลงเอกประจำงานคืนสู่เหย้าของทุกสถาบันด้วยความที่ยรรยงค์เสลานนท์เป็นข้าราชการของกรมประชาสัมพันธ์และเป็นศิลปินจัตวาการอัดแผ่นบันทึกเสียงของเขาจึงอยู่ในขอบเขตจำกัดไม่กว้างขวางมากมายเหมือนนักร้องดังๆอื่นๆที่มีเสรีในการนำเสนอมากกว่าแต่ก็ใช่ว่าผลงานของเขาจะน้อยหน้าใครก่อนที่ครูเอื้อสุนทรสนานจะสิ้นบุญได้สั่งเสียไว้ว่าเพลงที่ครูเอื้อเคยร้องอัดไว้ทั้งหมดต่อไปให้ยรรยงค์เป็นผู้ร้องต่อด้านชีวิตส่วนตัวยรรยงค์เสลานนท์ค่อนข้างเป็นคนสมถะไม่ทำตัวเฟ้อฟุ้งฟู่ฟ้าเหมือนดังคนดังส่วนใหญ่แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ประสีประสาต่อชีวิตแม้ว่ายรรยงค์เสลานนท์จะรับหน้าที่เป็นครูสอนร้องเพลงที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีแต่ก็ยังมีผลงานเพลงออกมาคืออัลบั้มกล่อมรักที่ร่วมงานกับบริษัทโรต้าเป็นต้นและยังรับราชการที่กรมประชาสัมพันธ์จนเกษียณอายุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมระยะเวลา สี่สิบ ปี หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วเขาก็มีโอกาสร้องเพลงอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งยรรยงค์เสลานนท์ได้ล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรคและเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเขาจากไปในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี นี่คืออีกหนึ่งตำนานนักร้องนักเพลงเสียงไพเราะยรรยงค์เสลานนท์ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขอบคุณข้อมูลเพลงและภาพประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ